ก็สวัสดีแบบว่าน้องๆทุกคนนี้เราจะมารีวิวบ้านกัน เพราะว่าแบบ มีหลายคนก็ไม่ใช่หลายคนหรอกแบบประมาณสองคนได้ เออขอให้รีวิวบ้าน สองคนก็เยอะแหละมั้ง <laughs> คือเราไม่ก็มี เอฟ ซี หรอก แต่ก็จะมารีวิวบ้านตามคำขอกันนะจ๊ะนี่อ่ะเลยอันนี้เป็นหน้าบ้านเลยครับ
ก็มัน
หน้าบ้านก็คือ อ่ะก็อันนี้เป็นโซนแบบว่าหน้าบ้านนะ คนเป็นโซนหน้าบ้านก็จะมีแบบว่าพวกรองเท้าพวกกระเป๋า แล้วก็แบบมีไฟเปิดด้วยมันก็จะสว่างขึ้น แล้วก็จะมีแบบร่ม มีเสื้อกันฝน รองเท้าอะไรแบบนี้เนาะ ตกแต่งแบบมินิมอลมินิใจนะจ๊ะ ก็คืออันนี้ได้การออกแบบมาจาก เออ เออแบบว่า <laughs> ยูทูบเบอร์คนนึงเขาเป็นคนต่างชาติเนาะ ก็เออเราก็เอามาแบบทำตามเพราะว่าเห็นมันสวยดีนะ ก็แบบเออตกแต่งเพิ่มนิดหน่อยโอเค โซนต่อถัดไปเลยก็จะเป็นแบบห้องครัว ซึ่งตรงตรงเนี้ยแบบทุกคนเห็นเยอะแน่นอน โซนนี้นะจ๊ะจะเป็นโซนที่แบบทุกคนต้องคุ้นเคยกันเพราะว่า เราค่อนข้างที่จะมาทำตรงนี้ค่อนข้างบ่อยเลย ก็จะแบบทำอาหารกินคุกกี้อะไรแบบนี้ใช่ไหม เยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบตกแต่งพวกจานชามช้อนส้อมนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่อแบบใส่พวกอาหารเช้าที่แบบขนมปังก็เป็นอาหารเช้าถูกไหมเออก็จะใส่แบบพวกส่วนตรงนี้ทุกคนอาจจะแบบโป๊ะนิดนึงเพราะว่าคือในตู้เย็นเราที่ว่างไม่พอสำหรับใส่เนื้อก็เลยเอามาใส่ตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็ตรงนี้ว่างพอดี ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าทำอาหารได้มีเตามีอะไรนะ พอเปิดเข้ามาก็จะเป็นเขียงแล้วก็ถาดเอาไว้ใส่อาหารเวลาที่เราไปเสิร์ฟเพื่อนๆ หรือว่ากินเองตอนเช้าหรือว่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบที่ใส่ผลไม้ต่างๆ มีหม้อด้วยนะทุกคนอันนึงนะ ต่อมาใช่ไหมก็จะมีแบบเตาอบเออมีคุกกี้ข้างในอันนึงเลย ก็แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนนะเอาไว้ทำอาหารได้ ในตู้เย็นก็จะมีแบบของต่างๆนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยมีผักมีผลไม้ต่างๆ เลยทุกคน คือแบบมีพวกขนมอร่อยๆของเราก็มีน้ำมีนมต่างๆด้วยนะจ๊ะ ลืมบอกวันนี้เราจะมารีวิวบ้านทุกหลังเลยนะ ที่เราใช้ลงคลิปที่เราใช้เอาไว้ให้ตัวละครอยู่ด้วยนะ ตรงนี้เป็นโซนถัดมา ตรงนี้คือแบบไม่มีอะไรมากก็จะเป็นที่แบบวางเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็จะตกแต่งด้วยต้นไม้ต่างๆ คือทุกคนสามารถมาดูตรงนี้ได้ด้วย ก็แบบอืมมาที่ห้องนี้ทุกคนก็จะเป็นแบบว่าเออเล่นเปียโนได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบของตกแต่งต่างๆเนาะ แล้วก็มีรูปภาพอันนึง แล้วก็แบบตกแต่งด้วยต้นไม้ต่างๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องกินข้าวนะ ก็แบบเออ กินข้าวได้แหละ ใช่ แบบมานั่งกินข้าวตรงนี้ แต่ว่าส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้มาตรงนี้เท่าไหร่ คือไปกินหน้าทีวีนะจ๊ะ มาถึงโซนตรงนี้แล้วคือเร็วมาก ตรงนี้เป็นแบบว่าโซนที่ให้น้องๆอยู่นะ เป็นโซนแบบ เออ น้องจะนอนตรงนี้แบบทุกอย่างเนาะ ก็เออสัตว์ของเราสัตว์เลี้ยงของเราก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ ถามว่าข้างในลิ้นชักมีอะไรบ้างก็จะมีเป็นพวกถาดอาหารของแมวน้ำเต็มๆแล้วก็แนบๆเนาะ อ่า ก็จะเป็นถาดอาหารแบบนี้คือเยอะหน่อยวันวันวันหนึ่งคือไม่ได้กินอันเดียวกันทุกวันต้องเปลี่ยนสีสันบ้างเนาะ ก็อันแล้วก็เอ้ยแมวน้ำนอนอยู่ด้วยโอเค เราต้องพูดเบาๆนิดนึง ก็ต่อไปก็จะเป็นแบบว่าอาหารสัตว์เนาะที่เอาไว้กินสำหรับแมวน้ำแล้วก็กระต่ายแล้วก็เต็มๆแล้วจ้าเอออ่ะกินได้ด้วยนะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแบบว่าพวกของเล่นต่างๆเลยเนาะก็จะแบบเอ้ยคือตอนเนี้ยเราอึ้งมากคือน้องสามารถแบบหยิบเองได้ด้วยอะแต่ว่านางต้องมาขอให้เราเล่นด้วยเว้ยแบบ คือชอบให้เราเล่นด้วยโซนถัดมาเลยตรงนี้ก็คืออยู่ข้างห้องสัตว์เลี้ยงเลยจะเป็นแบบห้องนั่งเล่นนะอันนี้ก็แบบได้สไตล์มาจากเอ่อยูทูบเบอร์ชื่อเอ่อ ยูทูบเบอร์คนนึงเหมือนกัน อืมใช่แบบได้สไตล์มาแบบสวยมาก โอเคก็แบบเออตกแต่งแบบมินิมอลนะจ๊ะแล้วก็แบบมีความคริสต์มาสนิดนึงอ่ามีเต็มๆแล้วก็เต็มๆคือเต็มสองตัวเนี้ยสองคนเนี้ยชอบมาดูทีวีด้วยกันบ่อยมากเลยลูกหนูเป็นอะไร คือชอบดูปูสายลับใช่ไหมปูสายลับโซนถัดมาทุกคนเป็นหลังบ้านของเรานะซึ่งเราได้ทำคลิปคลิปนึงไปเป็นคลิปจัดสวนของเราซึ่งคลิปนั้นมัน
หรือเปล่า
mass มากแบบ <laughs> คือคนดูค่อนข้างเยอะเลยนะคลิปนั้นแล้วก็นั่นแหละโอเค คืออ่ะก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะจ๊ะคลิปอ่ะตรงนี้ทุกคนอาจจะแบบเออเคยเห็นแล้วใช่ปะมาถึงชั้นบนกันแล้วตรงนี้จะเป็นแบบนี่พอทางเข้ามาใช่ไหมก็จะมีแบบว่าใส่หมวกแล้วก็ใส่แบบเขาอันเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันเออแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมจะเป็นแบบใส่เครื่องประดับได้คือมีหมวกเหมิกอะไรแบบต่างๆเลยเปิดออกมาก็จะเป็นแบบกระเป๋าของเราต่างๆนะที่เราเก็บไว้คือมันไม่มีที่เก็บแล้วก็ต้องเอามาเก็บไว้ตรงนี้แล้วก็ถัดมาเออตรงนี้มีกระจกด้วยนะนี่นี่กระจกแล้วก็ถัดมาใช่ไหมจะเป็น
อืม
แบบเอออะไรอะที่ทำสกินแคร์ทุกคนเป็นห้องสกินแคร์เลยมีแบบสามารถแต่งหน้าได้แล้วก็มีพวกต่างหู นะจ๊ะแบบต่างหูแบบว่าเครื่องสำอางนะแล้วก็มีแบบครีมต่างๆเลยมีแบบเครื่องสำอางเยอะแยะคือเราก็จะแต่งหน้าตรงนี้แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ได้แต่งหน้าหรอกเออครีมกันแดดก็แบบมีเยอะแยะไปหมดเลยนะเออแล้วก็แบบทำผมตรงนี้ได้ด้วยคือตรงนี้แบบครบจบเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโยคะซึ่งอันนี้เราก็แบบได้แรงบันดาลใจมาเหมือนกันห้องโยคะแล้วก็แบบมีตุ๊กตาน้องตุ๊กตาตัวหนึ่งนะนี่แบบนี้คือน่ารักมากแต่เราก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกเออขี้เกียจแหละใช่เนาะแบบเอ้ยมีแบบผ้าม่านด้วยแล้วก็สามารถเอาแบบโยคะใช่ไหมออกไปทำนอกระเบียงได้ด้วยเหมือนกันต่อมาเลยทุกคนก็จะเป็นห้องน้ำของเรานะห้องนี้แบบอ่าอืมเป็นแบบห้องสวยๆแบบนี้ในนี้ก็จะมีแบบว่าที่อาบน้ำของแมวน้ำเต็มๆแล้วก็แนบๆเลยนะแบบแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำกิจวัตรยามเช้านะจ๊ะแปรงฟงแปรงฟันทาครีมล้างหน้าอ่ามีครีมล้างหน้าบลาบลาบลาต่างๆนะจ๊ะนะเราต้องใส่ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบอาบน้ำเลยสบู่เยอะมากก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมเยอะแยะนะจ๊ะเออทุกคนแล้วก็แบบชักโครกจะบอกว่าชักโครกเราพิเศษมากสามารถลอยได้ด้วยนะทุกคนอ่ะดูนะนี่ชักโครกลอยได้นะเป็นแบบชักโครกสูตรพิเศษเลยนะอืมใช่และตรงนี้ก็จะมีแบบว่าที่แขวนผ้าคลุมอาบน้ำผ้าขนนงผ้าขนหนูใช่ไหมมีกระจกด้วยแล้วก็จะมีแบบแผ่นมาร์กหน้าต่างๆเอาไว้บำรุงผิวบำรุงหน้าตรงนี้ด้วยนะทุกคนถัดมาที่ตรงนี้เลยเป็นโซนแบบซักรีดนะจ๊ะแบบเออสามารถซักผ้าได้นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกที่ทำความสะอาดบ้านได้อ่านี่แบบสามารถเอาออกมาทำความสะอาดได้ด้วยนะได้หมดเลย แล้วก็จะมีแบบว่าที่แขวนเสื้อผ้าด้วยแบบซักเสร็จเราก็ต้องเอามาตากถูกไหมโซนนี้ก็เอาแบบว่าเลิศๆไปเลยโซนถัดมาเป็นโซนที่เราชอบมากๆๆๆๆๆๆเลยนะคือจะเป็นแบบนั่งเล่นโซนนี้แบบทุกคนไม่เคยเห็นแบบแน่นอนนะจ๊ะแบบเอาไว้นั่งเล่นนะเอาแบบเล่นเกมก็ได้เออเอาไว้นั่งเล่นแบบชิลๆก็ได้เหมือนกันแบบฮิวใจนะจ๊ะแบบชอบมากตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่ามีกีตาร์ต่างๆก็สามารถเอากีตาร์ไปเล่นได้นะ ถัดมาที่โซนนี้เลยก็อันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นบ่อยนะ เออก็จะมีแบบตู้เสื้อผ้าของเราอันนึงนะ แล้วก็มีแบบกระจกนะ มีทีวีเอาไว้แบบว่า เออ เออ แบบอาบน้ำเสร็จมาดูทีวีได้เลยไม่ต้องลงไปข้างล่างอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ นี่อ่า มีแบบของตกแต่ง ตรงนี้ก็จะมีแบบถุงเท้านะ นี่จะมีถุงเท้าแล้วก็พวกสร้อยคอต่างๆด้วย ก็แบบ อืม เราก็จะเก็บไว้ในนี้เลยนะ นี่ อ่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนอีกมุมโซนหนึ่งที่แบบน่ารักน่ารักนะ เอาไว้อ่านหนังสือ เอาไว้เขียนจดโน้ตกระดานได้เอ่ยนะจ๊ะ มีจดหมาย เออนะ แล้วก็มีแบบไข่อีสเตอร์นะที่เราไปทำมาเทศกาลไข่อีสเตอร์ใครทำแล้วมาบอกหน่อยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเตียงนอนของเราเลยแบบ เออ ข้างเตียงก็จะมีแบบ เอ้ย อะไรได้เออนะจ๊ะ แบบน่ารักน่ารักนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนเครื่องเขียนของเรา ซึ่งเราไม่ได้มาตรงนี้ ไม่ค่อยได้มาตรงนี้คือขี้เกียจนะ ไม่รู้จะทำอะไร แล้วก็แบบประดิษฐ์ประดอยต่างๆ สำหรับการทัวร์บ้านหลังนี้เนี่ย ก็ทัวร์ทั้งหลังไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปดูหลังต่อไปกัน มากันที่บ้านหลังนี้กันเลยดีกว่า เป็นบ้านหลังคาสีชมพูหลัง เอ่อ ชั้นสองนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคอนโดของเรยาที่เรยาอยู่อาศัยนั่นเอง สวัสดีเรยา โอ้ยหวัดดีวันนี้เนี่ยมาทัวร์บ้านฉันเหรอ ใช่แล้ว ตรงนี้ก็จะมีแบบพวกของแต่งตัวของเรยานะ ก็ไม่รู้ว่านางให้ดูหรือเปล่านะจ๊ะ คือตรงนี้ก็เป็นแบบห้องนอนทั่วไปเลย ก็ไม่มีอะไรมาก ถัดไปเนี่ยเป็นแบบห้องน้ำของเลยา ห้องน้ำเลยาก็ค่อนข้างแบบสกปรกนิดนึงทุกคน อ่า ก็จะแบบเออโล่งมากเลยนะ ไม่อาบน้ำหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ ไม่มีแชมพูแชมพูเลย โซนตรงนี้เนี่ยเป็นโซนแบบน้องหมา คือโซนนี้เราชอบมาก มันน่ารักมากเลย แล้วก็มีไอวี่นั่งจ้องตาเราอยู่ หวัดดีลูกไอวี่ ไอวี่ทำอะไรอยู่คะ ฮะ อ่า ไม่ตอบ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน ตรงเนี้ยสวยเหมือนกันแหละ ก็แบบเออนั่งเล่นดูทีวี ยามเช้ากินกาแฟอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะทุกคน โซนนี้ก็แบบเออน่ารักน่ารัก ก็นั่นแหละทุกคนวันนี้เป็นไงบ้างหนุกกันหรือเปล่า อาจจะไม่สนุกแต่ว่าก็พามาทัวร์บ้านนะ อืม ก็แบบเอาเป็นแบบอย่างก็ได้ ถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะจัดบ้านแบบไหน อืมเนาะ แต่แบบไม่เอากบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าแบบเอาไปเป็นแบบอย่างได้ ก็วันนี้ก็แบบไปแล้วนะ บ๊ายบาย